กลับมาอยู่ที่เซิร์ฟกระโดดกระโดดเซิร์ฟหนึ่งนะที่เขาบริสยามครับเวอร์ชันเอ้ยซีซั่นสอง เออ ไป ไอ้เหี้ยแคแรกแรก อ้าว เข้าไปดีสัตว์เออ อะไรเนี่ย เฮ้อ เอฟ บี ฟวยบีใช่ไหม อืม อืม นี่นี่นี่โอ้ เห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมเคน เฮ้เจ้าของเซิร์ฟเห็นนี่ไหม นายเห็นนี่ไหมถ้าเรากดไปแล้วตัวรันเซิร์ฟในโลกแห่งนี้จะเด็ก โอเคเราได้เข้าไปสวยวีกันนะฮะ สวยปีไอ้เคนไม่อยู่ คุย เอ้ยเอ้ยแอดมินอยู่แอดมินอยู่ แอดมินแอดมิน แอดมินครับแอดมินครับ แอดมินชื่ออะไร แอดมินชื่ออะไร เดี๋ยวนะทุกคนครับ ตีสนิทอืม อ๋อครับ อีเฟนยัง โอ้ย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 แหลกแหลกแหลก อ้าวเงียบ อืม เงียบเป็นพี่สาวเคนค่ะอ๋อครับเออ ชิบหายเลย ชิบหายแล้วกู เออชิบหายแล้วกู เออครับ เรามาทัวร์สปาว กันนะครับ จ้อมไข่ อืม อ่ะ โคโดเป็นนินจาเลยกู เซิร์ฟนี้ใช้เวอร์กาด นี่ใช้เวอร์กาดกันนี่ฮะกระเหยียบข้าว เขาใช้เวอร์กาดกันนะครับอย่าลืม ความรู้ใหม่ ว่าเราตกโลกมาตกโลกก็ตายนะครับ เออ เย้กูไม่ตายอ้าว เดี๋ยวบักแม่งเลยหา เอส วี เอส มึงเนี่ย อ้าว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเราไปป่วนเซิร์ฟอื่นกันเถอะ กรุณาพิมพ์เอานี่ไงล็อบบี้ โอเคนะเราจะมาล็อบบี้ล็อบบี้กันนะฮะ เราไป เออเออเอออินแลนด์เออในคลิปหน้าละกันอินแลนด์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมนะไอเคนมาเม้นด้วยสัตว์ โอเค